อ่า
คุณน้อยระวัง
อ่า
ไม่แต่ใครเป็นคนหยิบเอาขึ้นมาให้เยอะขนาดเนี้ยไม่เข้าใจอ่ะ
มามาว่าโบอดอยากแล้วล่ะ
อือหือ แม่ผมเหมือนอยู่ในถ้ำอ่ะโบไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่ได้ ไม่ได้
หูตุ่มจะเป็นร้อยนะข้างหน้าน่ะ
อ๋อปีก
ไม่ตุ่มข้างหน้า
bowkanyarat เย้ กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับเอ่อคลิปในห้องนอนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครถามชุดนอนนี้นะคะ ก็คือของร้านนี้เลยนะคะ ของคุณโชปื้ม ส่งมาให้ยังไม่ได้ถ่ายเลยทุกคนแต่มันใส่แล้วน่ารักมาก ได้มาใส่ในช่วงโควิดเลยค่ะ จะบอกว่าใครที่จะซื้อนะคะ แคปที่ดิฉันใส่แล้วส่งไปให้เขาดูได้เลยว่า อยากได้ชุดนี้แคปได้เลย ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะ ชุดนอนสวยมาก และในวันนี้นะคะยังไม่หายค่ะ บอกเลยว่าเป็นมาประมาณหกวันแล้วงงมากนึกว่ามันจะหายเร็วทำไมมันนานจังเลยอ่ะทุกคน คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไอ้น้ำมูกหมดอ่ะมันน่าจะหายคือโบไม่ได้เป็นอะไรเลยรู้ป่ะไข้ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยนอกจากน้ำมูกแล้วก็ไอแต่ไอหายแล้วไอไอแค่วันเดียวแล้วก็หายแล้ว ก็เลยแบบงงมากเลยว่าทำไมมันถึงเป็นนานขนาดนี้มีใครเป็นนานขนาดนี้ไหมคะรอบสองคือรอบสองของโบเป็นนานมากเลยโบงงมากความจริงหมอบอกว่าสองสามวันก็หายแล้ว งงก็เป็นว่าวันนี้ก็คือขอมอบหน้าที่ให้กับเพื่อนซี้ต่างวัยของเราโบไม่ไหวแล้วทุกคนกูอยากออกไปข้างนอก วันนี้ขอมอบหน้าที่กับเพื่อนซี้ต่างวัยนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือเหมือนเดิมนะคะยำค่ะ เพราะว่าอะไรช่องเราไม่ได้กินยำกันมานานแล้วนะคะ เพราะว่าไปต่างประเทศมา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครสนใจนะปลาร้าคุณโบสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ Shopee และ Shop หรือ TikTok Shop นะคะ เดี๋ยวเขาจะทำแล้วส่งขึ้นมาให้กินหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูนะคะ แต่เราอ่ะอยู่ข้างบนเราก็จะเป็นกำลังใจช่วยเขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไฮ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วสวัสดี
มาแล้วค่ะ ห่างหายกันไปนานสำหรับเพิ่งกลับจากหลังจากกลับจากมาเก๊าเราก็ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยพักผ่อนกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทำหมูกรอบยำมะม่วงหมูกรอบ
ยำมะม่วงหมูกรอบนะฮะ
ใช่ยำมะม่วงหมูกรอบมีนะอ๋อยำน้ำปลาร้าด้วยปลาร้าคุณโบใช่อันนี้สปอนเซอร์
วันนี้สปอนเซอร์นะฮะ น้ำปลาร้าคุณโบนะครับผม
ใช่สุดยอดเลยโบไปไหนบอก
ฮะ พักผ่อนพักผ่อน
พักผ่อนข้างบนนะ
ผ่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะตำแล้วก็เอาขึ้นไปให้โบข้างบน
ใช
<laughs> ให้เขาบอกเองดีกว่าว่าเขา
่
ครับ
พักผ่อนแบบไหน <laughs> พักผ่อนแบบไหนถึงได้ยาว <laughs> ก็ขอให้โบพักผ่อนไป อีกแป๊บเดียวมันก็ไม่เดี๋ยวต้องลงมาช่วยกันทำละพักผ่อนนานไปละ
อ้วนจำม่ำเลยอะ
ครับ
แก้มจำม่ำเลยตอนนี้
เดินวนอยู่ในห้อง โบกมือหน้าต่าง
เวลาเราไปเห็นเมื่อวานก็ร้องไห้ที
น้อยเหรอ
ใช่
วันนี้เราก็จะมาเริ่มทำหมูกรอบกันก่อนเลยโอเค
ใช่
ไป
ไป
เริ่มแรก
คือทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ คราวนี้เราจะใส่รากผักชีด้วย
ปั่นเอาเหรอฮะ
ใช่ใช้ปั่นตำไม่ได้ เวลาทำอะไรก็แล้วแต่นะใส่รากผักชีเนี่ย มันจะมันทำไมถึงได้หอมหอม ปั่นสองรอบนะ แล้วพริกใช้แต่แดงก็ไม่ได้ต้องมีเขียวด้วย
ครับ
มันจะออกมาแบบสวยงาม
ต้องถึงเนื้อเลยป่ะฮะ
ถึง
เกือบขาด
เกือบ
เพราะเดี๋ยวเนื้อไม่สุก
ในวันที่ชีวิตเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตาเตรียม
หัวใจ
เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน โบเบื่อไม่อยากอยู่ในห้องนี้แล้วอะสิ่งที่โบทำได้นะคือโบก็แค่ดูกล้องวงจรปิดและให้กำลังใจพวกเขากันคือโบบอกเลยชีวิตมันเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนแต่ก็ดีใจที่โบเป็นดีที่ไม่ใช่แม่ยังย้ำดีที่ไม่ใช่แม่กับลุง พวกเขากำลังขมักเขม้น
มีโชว์เลย
ดูสิ
อันนี้มันหลุดนะ
อืม เดี๋ยวมันมี
หน้า อิจฉาเสียจริง
อืมอืมอืม
โอ้โหเอาให้ตาย
เอานี่ใส่ไป
อย่างแรกเราใส่ปลาร้าเลยเนาะ นี่น้ำปลาร้าคุณโบ ใส่หนูชอบชอบเยอะใส่เยอะ
เอาแล้ว
มะม่วงเราเยอะอะ หอมแดงก่อนนะ มันก็หั่นไปเยอะเลยบางที เผลอแป๊บเดียวมัน อ่ะพี่นะ
ผมถามพี่ทีว่าเอาเพิ่มไหมพี่ทีว่าเอาเพิ่มอีกผมก็เลยหั่นเพิ่ม
โอ้ ดูแล้วหั่นเป็นดุ้นเลยนะเผลอแป๊บเดียว
ข้าวของเราคือข้าวที่สั่งได้ในหมู่บ้านดูดิน่ากินขนาดไหนจริงจังมากเลยนะนี่ไม่ได้ขายในแก๊ปนะคะขายในหมู่บ้านกินผักก่อนลองท้องด้วยผักก่อนกะหล่ำปี ไว้ไว้ไว้ อืมอืมป้าแกทำอร่อยฮะวันไหนไม่มีอะไรกินก็ฝากท้องไว้ที่แกนี่แหละกะเพราก็น่ากินก่อนก็ใช้พริกแห้งไว้นะมันจะหอม แล้วที่มันก็แคบอะ มันไม่มีที่จะอยู่อะคือถ้าไม่อยู่บนเตียงก็ต้องนั่งพื้นอะ ไม่ไหวอะ
ได้เอาพอละ
โอ้เดี๋ยวเราไม่พอกินกันนะ
พอนะโอเคปะ
โอเค
อ่ะ
ไปแล้ว
<coughs>
นั่น Open the door please. Wow, it's so looks so yummy นะ โอ้ ทำไมให้เยอะขนาดนี้จะกินหมดได้ไงวะแทมแทมแทมทะละแลม ทะละแลมแทมแทมทะละแลมถ้าโบนั่งไม่สุภาพหรือว่าอะไรขออภัยทุกคนต้องหย่อนหย่อนให้โบอะพื้นที่มันไม่มีพื้นที่มันแบบโอ้ กินละ มันต้องน่ากินขนาดนี้เลยเหรอน่ากินเกิน
กูชอบที่ว่าบ้านเราไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรอะเราจะหาวิธีในการอัดคลิปให้ได้เสมอ
มันไม่เห็นเนาะพี่น้องมันบ่เห็น บ่สนละ อือหือไข่ยำอ่ะอือหือ อร่อยนะแต่หวานนำไปหน่อยโอ้ยหายเลยเนี่ยโอ้ย อือหือแซ่บพี่น้องหวาย
ยำมะม่วงหมูกรอบ
อืม
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
นี่แน่นี่แน่
อืม อร่อย
ปลาร้า
ตามด้วยหมูกรอบอีกหนึ่งดุ้น
วัวฟันมากวันนี้แหละ
ลองสิ
อือหือ ฉ่ำเนาะ ผิดสูตรมาม่าเลย
อ่า อ่า โอ้โห
อร่อยอร่อย
อ๋ออร่อยมาก เอาไปผัดกับคะน้าอร่อยมากเพื่อน
คะน้าหมูกรอบใช่ไหม
ๆกินผักด้วยกินผักด้วย
โอ้ยกรอบ จ๋า
ใครทำหมูกรอบ
อะไรนะ
ใครทำหมูกรอบ
คือผิดสูตรไปนิดนึง
อร่อยมาก
เอาชิบหายแล้ว โบมันไม่กรอบอะมาขอโทษ
ทำไมอ่ะ
เวลามันไม่พอ
เวลามันน้อยไง
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
เวลามันน้อยก็คือแบบทอดมันต้องใช้เวลาอบไง
สามวันน่ะ
อร่อยมากไม่แต่ใครเป็นคนหยิบเอาขึ้นมาให้เยอะขนาดเนี้ยไม่เข้าใจอ่ะ
มามาว่าโบอดอยากแล้วล่ะ
อือหือ ไม่รู้ แม่ผมเหมือนอยู่ในถ้ำอ่ะโบไม่ได้กินอะไรเลย
มันเหนียวไปนิดนึงขอโทษมันไม่เหมือนเดิม
เหมือนไม่ได้กินอะไรแบบนี้มานานมาก
เสียงก็ไม่เคยหายอ่ะอ่ะลุยแล้วลุยเลย
ลุยเพื่อนๆตามไป
ไม่ทำไมหม่าม้าถึงให้โบกินเยอะขนาดเนี้ย
โอ้โหนี่ก็เยอะนะ
ทำเลี้ยงอะไรอ่ะ
ก็โบบอกเอาเยอะๆเอาอลังการก็กินแบบไม่ต้องกินข้าวแล้วเย็นเนี้ย
แล้วหมูหั่นอย่างนี้ใครกินอ่ะ
สุธีหั่นสวยๆมันอยู่นี่
มันต้องเลือกระหว่างจานนี้กับจานเธอไง
ไม่มันใหญ่ไปฟันแตกอะดิ
เวลาเร่งเธอเวลาเร่ง
โอ้ยไหวไหมลูก
อร่อยมาก
โอ้โหขอบคุณค่ะมันรีบไงลูกเพราะว่าเวลามันจำกัดไง
มายิ้มแก้มปีแล้ว
แต่มายำอร่อยกว่าโบนะแต่ลืมไปว่าน้ำปลาร้าคุณโบอ่ะใครทำก็อร่อย
มันจะจาม มันจะจาม
แม่
มันจะจาม
อร่อยไหม
ลุงน้อยอ่ะขี่จักรยานแล้วก็มายืนมามามายืนตรงหน้ากระจกแล้วก็ร้องไห้ไอเราใจเสียนึกว่าตัวเองตายแล้วนะแม่
อ่า โอ้ย
โอ้โหร้องไห้แบบ
โบ
เอ๊ะกูตายแล้วปะเนี่ย แล้วแกมองขึ้นมาด้วยนะมองขึ้นมาแล้วก็ปาดน้ำตาร้องไห้ว่าแบบเอ๊ะมันก็ปกติดี <laughs> กำลังทำความสะอาดอยู่ถูพื้นอยู่ปกติเลยในใจว่าแบบเอ๊ะลุงน้อยกูตายแล้วเหรอ
นึกว่าโบเดสมอลเล่ไปแล้ว
ไอ้อ้วนรีบหายเลยนะอ้วนมาไม่ไหวแล้วนะว่ามากินเป็นวัวเลยกินหญ้าเอ้ยกินผักเอากินผักเอา
ไปแล้วแม่อัดคลิปตลกตลกนะบ๊ายบาย
บ่ายเดี๋ยวมาเสร็จแล้วมันจะวิ่งไปช่องนู้นอีก
ร้องเพลงไหมฮะ
มาร้องแล้วไม่ไหวแล้ววันเนี้ย กินก่อนอร่อยไหมพี่น้อยชิ้นเลือกได้นะ
อืมอร่อย
ไม่เลือกชิ้นกรอบๆได้นะ
เพื่อนๆนี่ฟันลุงใช้ได้แล้ว
ยังลองท้องอยู่
ระวังเคมน้อย
เลือกเลือกอันน่ะสัญญาว่าน่าจะให้แบบ
บล็อก
อือหือ
อันนี้เวลาทำหมูชั่วโมงเดียวเองครับ
ใช่ไหนไปซื้ออีกวิ่งกลับมาอีกแล้วอบอีกแล้วต้มอีกโอ้โห
วันนี้ที่เราเร่งเพราะว่าเดี๋ยวเราไป
ใช่เราต้องมี
Happy Birthday
วันนี้วันเกิดกล้วยหอมและคุณเราต้องไปกินเค้กกัน
แล้วใครตัดให้ครับฮะ
อืม
กินเค้กเอามา
<laughs> ใครตัดให้ฮะ
ไอวิวตัด
อ๋อนึกว่ากล้วย
เป็นเค้กตับ
นึกว่ากล้วยของแม่คุณ
มันไม่รู้เรื่องอะไรนั่นน่ะขุดดินอย่างเดียว วันนั้นดู TikTok ไม่รู้จริงไม่จริงนะพระห้าองค์กำลังนั่งสวดอยู่สวดไปสวดมาอะไรเพลงที่มันฮิตอะแฮดยังบอยแฮดยังบอยแฮดยังบอย ไปนู่นเลยคนหากันทั้งวัดเลย
แต่ไม่มีผีใช่ไหม
ไม่มีเขานั่งสวด
อ๋อ
เมื่อก่อนจะฟังบ่อย
เออ
แล้วมันประทานไปไง
ได้เหรอ
ก็มันติดหูแล้วไง
เราพากระสวดทรงอย่างแบดฮะ
เออไปงั้นเลย
เออห้าองค์ไปหมดเลยมาดู TikTok วันนั้นดูใช่ไหม
โอเค ไม่ดู
อ้าวนึกว่านึกว่าดู
<laughs>
ดีที่เขาไม่เด็กไอ้อะไรนะท่าทองซาว
ท้องความเป็นยังไง
เราไม่เป็นฮะลุงน้อยจัดไง
อะไร
ท้องกาว
ท่าทองซาว
ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรา
ท่าทองซาวยังโอมายังโอมาลุงน้อย
มันไป ไม่ได้
ถ้าเพลงที่ลุงน้อยได้ลุงน้อยได้เพลงอะไร
เก่าๆอะ
เก่ายังไงท่าฉลอมอะ
อืม
เอามะม่วงมาใส่ได้นะเฮ้ยอะไรอะไร
อืมกลืนน้ำกลืนน้ำบล็อก
สูดลงไป น้ำแข็งใช่ไหม
อืม
เปิดฝาเหรอ
ไหลลงคอไปเลยเออ
พี่น้อยเปิดฝา
เออ
เอาทีละคนให้ทุบไหม
ไม่ต้องอืม
อร่อยเหรอ
อร่อยน้ำปลาร้าอร่อยมากเพื่อน
เออน้ำปลาร้าคุณโบโคตรอร่อยไม่ได้กินนานละ
น้ำปลาร้าคุณโบ ใส่มากก็ไม่เค็มนี่น้ำทั้งนั้นเลย
อืมขวดหนึ่งอะเนี่ย
ซดน้ำเลย
หมดจริงนะฮะ
อืม
ใช่
เกินทำนี้เกินไป อร่อยแบบมากอะหรือเราไม่ได้กินอะไรแบบนี้มานานแล้ววะตอนนั้นโบก็จะกินกะเพราแล้วก็กินส้มตำก็อร่อยนะแต่หมูกรอบคือมัน the best อื้อหือ จุ่มพี่ หืม อื้อหือ เมนูนี้นะคะจะขาดน้ำปลาร้าคุณโบไปไม่ได้เลยนะคะสามารถหาซื้อได้ใน Shopee ได้ไหมช็อปหรือว่า TikTok Shop ค่ะตัดภาพไปที่ห้องส่งใหญ่นะคะทางนี้เดี๋ยวฉันกำลังจะจัดการค่ะ บ๊ายบาย
กินผักกินผัก
แต่คลิปหน้าสัญญาว่าโบจะหายแล้วก็ลงมาทำ เหมือนเดิมเนาะ โบลงมาคงแบบคงมือระวิงอะ
คืออะไรฮะมา
งานเยอะเลย
หนังมันตัวอร่อยเนี่ยเนาะ
ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มันน่ากินมากเลยเนี่ย โอ้โห
ไม่ได้ถ่าย YouTube นานน้ำหนักลงไปเลย
ถ้าเป็นของโบจะรสชาติเหมือนกันแต่จะเผ็ดขึ้น
ใช่มันใส่มันไม่คิดไงวนมาเทอย่างเดียว
ลองไปทำตามกันดูนะเพื่อนๆ
ใช่เมนูนี้อร่อยนะ
ที่บ้านมี มีมะม่วงอ่ะสับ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 ก่อน
ไม่ใส่ทั้งลูกนะ
ใส่ทั้งลูกไม่ได้นะต้องสับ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 ซอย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 
แล้วก่อนยำต้องสั่งต้องทำไงก่อนยำต้องสั่งอะไรเราไป
ปลาร้าค่ะ
อืม
ปลาร้าคุณโบนะ
น้ำปลาร้าคุณโบจ้า
ต้องสั่งปลาร้าไปก่อนนะ
สั่งได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ TikTok แล้วก็ Shopee นะฮะ
ขายทุกช่องทางหรือว่าใครสะดวกอยู่แถวพระรามสองนะไม่ทันใจก็วิ่งมาเอาได้เดี๋ยวลุงน้อยจะนั่งอยู่หน้าบ้านหยิบใส่ถุงให้เลย เชื่อไหมวันนั้นไปไหนวะไปกินข้าวไปกันสามคนไอ้สี่คนมีลุงน้อยม้าสุธี
แล้วมา โบ
โบไม่ได้ไป
อ๋อไปกับเจ้
เออเขาจำลุงน้อยได้เขาจำแจ้กับม้าไม่ได้ ออกไปเลือกตั้งนี่หว่า
เออ เออกลับมาแล้ว กลับจากเลือกไปกินข้าวเดินท่า
ไปเลือกตั้งไอ้คนนั้นน่ะที่นั่งจดอ่ะ
กลับมา อ๋อ
อ๋อ
เออ โอ้โหไปกันสามสี่คนจำไม่ได้จำลุงน้อยได้คนเดียวขอขอขอบขอบคุณแทนลุงน้อยนะที่รักให้ความเคารพไอ้ที่ให้
อืม
ความรัก
ความรักลุงน้อยถึงขนาดโอ้โห
คุณคุณเนี่ยใช่
จำ เออจ้องหน้าอะไร
ครับผม
มาน้อยใจเลยอะไปด้วยกันน่ะชักอยู่คนเดียวอะ
สอสอนะ
เขาจำใครไม่ได้เลย เขาจำลุงได้คนเดียว
เออไม่มองใครเลย
ไม่มอง
เอฟ ซี ลุงน้อยฮะ
จดชื่อไปอะ
อืม
คุณนั่นน่ะอะไรเงี้ย
คนนี้เนี่ย ที่ยืมที่ที่ยืมตังค์หนูอ่ะ
เออเฮีย <laughs> ก็เลือกตั้งก็จบไปด้วยดีนะคะ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับที่เจอลุงแล้วทักลุงอ่ะ มันมีความสุขเวลาได้ทักเพื่อนๆอ่ะ
อืม
มันมีแรงกระตุ้นไงฮึบ <coughs> ดีใจอ่ะ
สะดุ้งเลยฮะ
ดีใจ
มีไปเรื่อง
ก็ยังมีคนมาชอบอยู่นะ
อืมไม่ชอบเลยแต่พี่น้อยไม่ชอบเขาไง
เออ
<laughs> มาไม่ได้มา
<laughs> ไม่ไม่หมายถึงว่าแฟนแฟนแฟนตัวตัวตัว
อืม เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ดีงาน
อืมใช่สนุกสนาน
ได้ทำงานต่อไป
ก็เราจะพัฒนาช่องให้แบบแต่เราก็นั่งกินกันอย่างนี้เนาะ
<laughs> ก็สามปีก็นั่งกันอยู่อย่างนี้เนาะ
ไม่แต่เราก็ไปเพิ่งกลับจากมาเก๊านะตอนนี้เราเราไปต่างจังหวัดเราก็เริ่มออกจากต่างประเทศแล้วฝนตกทุกวันเลยที่มาเก๊าอ่ะ
เอาร่มไป อากาศดีมาก
อากาศดีเกินมีตกอยู่วันแรกกับวันวันที่เรากลับเปล่า
ใช่ฮะ
เออปล่อยๆแต่ว่าครึ้มทั้งวันเลย
คึม
แต่ก็สนุกดีนะมาเก๊าเป็นเมืองเล็กๆที่แบบน่าอยู่รถแท็กซี่นี่วิ่งเร็วมากห้านาทีถึงขับแบบสวิสวาร์ทแบบแป๊บเดียวเองอะลงทางด่วนขึ้นทางด่วนจบถึงสนามบินโดยไม่ได้รู้ตัวเลย
ประสบการณ์
แต่
หนแรกของลุงน้อยนะ ที่ได้ไป
แล้วรู้ไหมว่ามาได้ของฝากอะไรกลับมา
ของฝากอะไรทำไม
ไอไอไข่ไข่อะ
หมู
ทาร์ตไข่
ทาร์ตไข่แล้วเมื่อวันเมื่อวานบิวอัดเช้านี้แล้วบิวบอกว่าอยากกินของของหวานหนูก็เลยไปยกออกมาจากเป็นกล่องเลยแล้วก็เอาไปเวฟโอ้โหทุกคนกัดเข้าไปบอกทำไงจะได้กินอีก
อือหือบินนะ
มันหอมอะไรข้างในอะหนูบอกแล้วมันหอมไส้มันอะไม่ธรรมดา
อ๋อ
ลองชิม ลองชิมแล้วบอกเขาแป้วเป็นไง
หืม
อร่อยจริงเหรอ
หืม
อร่อยจริงเหรอ ว้าว
น้อย
delicious
น้อย
ว้าว so good
One two three four five 嘛，one 啊五個人嚟食啊。
delicious ไม่ป้าคงบ่นว่าแบบมึงก็มีกระด้งเยอะทำไมซื้ออันเดียววะ แล้วเราไม่ซื้อเพิ่มจริงๆนะ
แล้วแผ่นๆนะ
แผ่นๆอยู่ในตู้เย็นน่ะหนูกินคนเดียวนั้นมาให้ลุงน้อยกินอร่อยไหม
อ๋อ ไม่เคยกิน
อร่อยไหมล่ะเอามากินเปล่า
หมูทุบ
มันเป็นยังไง
ก็เอามาให้แล้วไง
ไหนอะ
โอ้
<laughs> ยังอะ
ไม่มี
มีวันนี้หนูก็ใส่ข้าวมาเป็นถุงๆอ่ะแล้วหนูก็เอาใส่มาสามอันน่ะ
ให้ปายุพาไม่กิน <laughs> ไม่รู้อะไร
แกเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้อะไร
แกเป็นอย่างเงี้ยเวลาน้องเอาอะไรมาให้อ่ะแกไม่ค่อยกินน่ะ
นึกว่าข้าวตัง
ตังบ้านไปน้อยอะไรแบบนั้นน่ะ
หาไม่ได้ลุงน้อย
อ๋อ โอ้ย
ไม่
ขายได้
เชื่อไหม
มีขายที่มาเก๊า
มาม่าจะซื้ออะไรมานะพอไปเปิดตู้เย็นเอาละแช่ละอาทิตย์หนึ่งละสองอาทิตย์ละไม่กินอุตส่าห์บอกเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวพี่จะหิว
เหรอ โอ้ยนั่น
ต้องเอาขนมมาให้
ของมาเก๊าเหรอน่ะ
มาเลยฮะ
นึกว่าข้าวตังตากแห้งแล้วมาทอดออกมันออกสีอย่างนั้นน่ะ
หมูทุบอะ
เดี๋ยวเอามาใหม่ยังมีอยู่
โอ้ย
แล้วเวลานั่งเครื่องบินมันน้อยชอบมองอะไร
ข้าง
เนาะเหมือนกันเลย
เหรอ
ๆมองเมฆอะ
เออมองเหรอ
แต่มันแต่มันมองไม่เห็นหรอกนะความสูงมันเยอะ
ตอนเครื่องบินขึ้นเป็นไงครับ
เออรู้สึกไง
จืดจืด
อืม
จืดจืดอึ๊บโอ้ยขึ้นแล้ว
ไม่พอมันขึ้นอ่ะเวลามันขึ้นปุ๊บมันจะแถมาเลยกลัวมันชอบแถอ่ะแถปีกอ่ะเออมันละเลี้ยวอ่ะ
อ๋อเอียง เลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวแบบรถอ่ะ
เลี้ยวเข้า เลี้ยวเข้าถนนเขาไง
โอ้โหคนขับเนี่ยเก่งมากอยากจะถามเขาว่าคุณทำได้ยังไง
เรียนมาจนโอ้โห
ไม่พี่น้อยตุ่มตุ่มเครื่องบินมันไม่ได้มีนิดเดียวนะ
สองตุ่มสามตุ่ม
โอ้โหตุ่มจะเป็นร้อยเลยข้างหน้าน่ะ
ตุ่ม
โยกตรงนู้นโยกตรงนี้โยกตรงนู้น สับตรงนี้
ไม่ใช่เรือนะ
อ๋อ อ๋อปีก
ไม่ตุ่มข้างหน้า
ตุ่ม
ปุ่มปุ่มกด อ๋อปุ่มกดอ๋อปุ่มกด
ตุ่ม ตุ่มเอ อ
ตอนแรกผมนึกว่าตุ่มตุ่ม <laughs> ตุ่มใส่น้ำ
อันนี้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 
เออเนี่ย
อันนี้อันนี้
อืม
โอ้โหถ้าผิดอันเดียวนี่ทำไงวะ
ตุ่ม
ยอมรับเลยคุณเก่งมากเลยคุณคุณเขาเรียกอะไรนะคนขับ
กัปตัน
กัปตันกัปตันใช่ไหม
กัปตัน
กัปตันเมื่อก่อนเราก็ไปเรียนฝึกอยู่พักนึงไม่ไหวตุ่มมันเยอะ
เออ
ตุ่มเต็มไปหมดเลย
ตุ่มอะไร นี่ตุ่มอะไร
อีจุกอีใจ
เรียนไม่ไหวเลย
เราก็เรียกซะหมดเลยตุ่ม
กว่าจะผ่าน
กัปตันคุณคุณเก่งมากเลยนะขอยอมรับ
คุณฝึกมากี่ชั่วโมงแล้วนะ
ใช่โอ้โห
ประสบการณ์บินกี่ชั่วโมงคุณนกน้อย
แล้วเป็นแอร์ก็ไม่ได้ว่าสบายนะ
เป็นแอร์ไม่สบายแล้วหนาวมากเป็นแอร์ไม่สบายแล้วหนาวมาก
แอร์เดินทั้งวันเลยแอร์โฮสเตสอ่ะ
เนาะ ต้องคอยดูพนักงาน
โอ้โหแต่หนูไม่ชอบตรงไหนรู้ป่ะเวลาขึ้นเครื่องปุ๊บอ่ะเขาจะปิดไฟหมดเลยนะอ่ะทำเหมือนจะได้นอน
เปิดเลยแหละ
สักพักเปิด
ทุกเครื่องเป็นอย่างนี้หมด
ที่เราขึ้นไปตะกิดข้างๆแอร์ เอาข้าวไหมคะ
เออ
มีทุกอย่างครับที่เนี้ย เลยถามไปบอกผัดหนูมีไหม
<laughs>
ไม่มี
ไม่น้อย
ผัดเผ็ดหนู
ผัดเบ็ดหนูไม่มีกบก็ไม่มี
ไม่มี
แกงหน่อไม้ดองก็ไม่มี
ก็ไม่มี
ไม่มีเลย
เมนูนี้ก็
แซ่บ
แซ่บดีครับเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับ
แซ่บนัวค่ะลองไปทำตามกันดูนะคะน้ำปลาร้าคุณโบค่ะมีทุกช่องทางเลยนะถ้าใครอยากเร็วก็แวะมาเอาได้เลยหน้าบ้านมีขายเนาะโอเคค่ะวันนี้ก็สนุกสนานนะคะ
หมูกรอบ ฝากช่องด้วยมั้ย
ฝากช่องมาน้อยโผบินด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่อง
แล้วก็
bowkanyarat ค่ะ
กันยารัต แล้วก็ปลาร้านะครับ
ปลาร้าฝากไว้ด้วยนะคะ
ทุกช่องทางนะฮะ
ค่ะ
TikTok Shopee
ไหลเวียนกันไปนะ
ครับผม
โอเควันนี้เราก็สามคนก็ขอลา ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
แล้วก็โบด้วยนะครับข้างบนฮะ
ใช่ คลิปหน้าก็จะมีโบแล้ว
ไปแล้ วเพื่อน
บ๊ายบายครับเพื่อนๆ
โอเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ๆบ๊ายบายครับ
จะหมดแล้วพี่น้อง จากที่มันเต็มเลยนะ กินเสร็จแล้วก็นอนในห้อง เลิศ